สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นทีมมิลิมที่ทุกคนพูดกันหลาย ๆ คนแล้วนะคะว่าทีมนี้เป็นทีมมิลิมที่สามารถเคาน์เตอร์มิลิมได้ แต่ทีเนี้ยพอเรามาเล่นเองแล้วมันจะเคาน์เตอร์ได้จริงไหม หลังจากที่เราเล่นในตอนแรกแล้วเรามีเจอทีมนี้บ้างนะฮะต้องบอกว่าเราไม่เคยเจอทีมนี้สามารถสวนได้เลย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าไม่รู้สิ เดี๋ยวเราลองมาเล่นเองแล้วกันนะฮะซึ่งทีมนี้ก็พูดกันหลายคนนะฮะว่าสามารถเคาน์เตอร์มิลิมได้จริง ๆ แต่มันจะจริงขนาดไหนนะฮะนั่นก็คือลาฟทาเลียบาวเดอร์แล้วก็นานาชีนั่นเอง ซึ่งการ combo ของทีมนี้นะฮะแน่นอนบาวเดอร์ตั้งท่า แล้วก็ลับทาเลียจะเพิ่ม damage ที่สร้าง 40%เมื่อพวกพ้องตั้งท่า แล้วก็จะเพิ่มพลังชีวิตแก่พวกพ้องเนี่ย 300%ของป้องกันตนเอง แล้วก็ลด damage ที่ได้รับอีก 30%ซึ่งจะไป combo กับทางของมิลิมที่เมื่อมีลูกแก้วม่วงบนหัวเนี่ยจะเพิ่มความสามารถด้านการป้องกันลูกละ 20%เท่ากับว่าเปิด fight มาเนี่ยจะมี 40%ส่วนทางด้านของเบลเดอร์นั้นทุกครั้งที่ตนเองสร้าง damage แก่ศัตรู เช่น skill โจมตีเดียว เช่น skill counter จะทำให้ตัวของเบลเดอร์นั้นเพิ่ม stat พื้นฐานให้กับพวกพ้อง 5% สูงสุด 30%โจมตีป้องกันเลือดสามารถเพิ่มได้เยอะมากๆเลยนะ เมื่อตัวเบลเดอร์มี stack สูงสุด และอีกอย่างหนึ่งเมื่อตัวเบลเดอร์ตั้งท่าเนี่ยจะเพิ่มความสามารถด้านการป้องกันให้กับพันธมิตรอีกถึง 30%ด้วยกันเนี่ยเรียกได้ว่าพอลองอ่าน paper แล้วเนี่ยมันเป็นการ combo ที่ค่อนข้างจะลงตัวในด้านของ damage ตัว support แล้วก็ตัว support อีก 2 ตัว จริงๆเบลเดอร์ก็ไม่ใช่ support เต็มตัวหรอกเบลเดอร์จะเป็นสาย counter damage ซะมากกว่า อาหารที่เราเลือกกินในครั้งนี้เราจะกินเป็นอาหารหลบหลีกไม่อยากเปิดก่อนเราจะมาดูกันว่าการเปิดหลังของเรานั้น แล้วก็อุปกรณ์แบบนี้จะสามารถเคาน์เตอร์มิลิมได้จริงๆไหม อุปกรณ์สำหรับเบลเดอร์และลาฟทาเลียนั้นของเราจะเลือกเป็นป้องกันล้วน แล้ว 2 ชิ้นบนของเบลเดอร์จะเป็น damage critical แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น damage ผสมอัตราคีนะฮะสำหรับลับทาเลียจะเป็นอัตราคีทั้ง 2 ช่อง แล้วก็มีผสม damage cri เหมือนกับของเบลเดอร์นั่นเองมา เราจะมาดูกันสัก 5 รอบว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคำนวณกันไว้ไหม มันจะกลายเป็นคลิปอย่าหาทำหรือไม่เราไปดูกันเลยฮะ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service.
ในรอบแรกเราเจอเป็นทีม meta ของมิลิม เฮ้ย เราเปิดหลังว่ะ ดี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 ชอบชอบชอบ เราไม่รู้ว่าเราใส่ทามิเอลแดงให้กับถูกตัวละครไหม ถ้ามันถูกก็ดีไป แต่ถ้ามันไม่ถูกก็คือช่างมัน <laughs> เราไม่สามารถตี มิลิมได้โอ้การ์ดเขามีมิลิมตั้ง4ใบเนี่ย เขามีมิลิม4ใบเลยนะเขาตีแค่1ครั้งเราก็จะตั้งท่าเหมือนเดิม พอตั้งท่าปุ๊บก็จะเพิ่ม damage ที่สร้าง 40% ใช่ไหม เราจะตี skill นี้แล้วก็ตีหมู่ไป ดูซิจะเป็นไงวะ เมื่อกี้เขาไม่ตีเราเลยนะ เมื่อกี้เขาไม่ตีเราเลยเขาตีเราแค่ทีเดียวเท่านั้น เชียร์เอาแล้วเอาแล้ว มิลิมมี1ไฟนะฮะแล้วก็ขั้น2เขามีเยอะด้วย เคาน์เตอร์แค่1แล้วเขาตีเราอีกใบหนึ่งแน่เลย ตอนนี้เราตายแน่เลยว่ะ อย่าตายนะอย่าตายนะเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ ต้องอย่างนี้ดิ <laughs> มันต้องอย่างนี้ดิ ไม่ต้องทำอะไรเลย มิลิมยืนเฉยๆไปนะเดี๋ยวผมจัดการให้ครับนี่ทำเสียงแล้วหรอ คุณยืนเฉยๆนะครับคุณมิลิมเดี๋ยวคุณจะแปดเปื้อนเดี๋ยวผมจะลงมือให้คุณเองอย่างนี้ <laughs> จบได้แล้วล่ะ หรือเราจะเอาทามิเอลแดงมาให้มิลิมใส่ดีนะสำหรับในรอบที่2เราเจอเป็นทีม meta เหมือนเดิมอ๋อรอบนี้เราเปิดก่อนอะแย่จังเราจะยังไม่ทำอะไรเลยแล้วกันอ่ะเราจะยังไม่ทำอะไรเลยเพราะว่าอาหารหลบหลีกเราก็ยังอยู่การ์ดมารวมขั้น2ว่ะอาหารหลบหลีกเรายังมีแล้วก็ บาวเดอร์ยังตั้งท่าได้อยู่ เนี่ยความที่มีลาฟทาเลีย มีมิลิมลูกแก้วม่วง2ลูก มีนานาชิเลยทำให้ตัวละครอย่าง บาวเดอร์เนี่ย เคาน์เตอร์ได้ดีมากๆ เอไม่มี skill เฮ้ยอมตะอ๋อ มันโดนเคาน์เตอร์ตายไงมิลิมมันเลยไม่ได้อมตะ <laughs> มา มันช่างดีซะจริงๆ เรียบร้อยบาวเดอร์ตั้งท่าเขินเลยทีนี้ ในรอบที่3เราเจอเป็นมิลิมเป็นไททันแล้วก็เป็นแกมมาตรงนี้ชื่ออะไรนะเอเลนนะฮะเอาเอเลนมาทำไมวะ อ๋อเอามาลด def เราเหรอ ไม่เป็นไรก็คิดว่าน่าจะแตกอยู่ดี ก็เกือบอยู่ แล้วเราก็สามารถปิดได้แล้วแหละไม่มีอะไรมาไอ้นี่ อุ้ยเชี่ยแล้วไง <laughs> ท่านมิลิมครับ ผมแก้แค้นให้ท่านแล้วนะครับท่านมิลิมที่น่ารักของผม เคาน์เตอร์ตายนะฮะท่านมิลิม ถือว่าผมได้ปกป้องท่านได้อย่างเต็มที่แล้วนะครับ เนี่ยนะฮะสำหรับบาวเดอร์ถึงแม้ว่าการเคาน์เตอร์ของบาวเดอร์นั้นจะมีอัตรา cri ที่แทบจะแน่นอนด้วย เอฟเฟกต์สบันแต่การโจมตีที่ลดเกรดอย่าง skill เดี่ยวของบาวเดอร์นั้นโอกาสติด cri น้อยมากๆแต่เราไม่ได้คาดหวังตรงนั้นอยู่แล้วนะฮะเราคาดหวังแค่การลดเกรด
防げまい。
รอบนี้รอบที่ 4 แล้วนะครับ เราเจอเป็นทีม meta มิลิมเหมือนเดิม แล้วก็รอบนี้เราก็เปิดหลังนะฮะ ซึ่งก็เป็นไปตามที่เราต้องการ แต่เราจะได้ยืนนานขนาดนั้นไหม เพราะว่าอย่างว่าแหละครับ มันจะต้องเล็งมิลิม เพราะว่าถ้ามันเล็งตัวอื่นเนี่ย จะทำให้มิลิมมี อมตะใช่ไหม ซึ่งถ้ามันเล็งตัวอื่นเนี่ย ก็ดีสำหรับเรา แต่ถ้ามันไม่เล็งตัวอื่น ก็แย่สำหรับเราเช่นกัน รอบนี้เราน่าจะแย่นะ เฮ้ย ก็ยังตีหมู่ได้นะ เราจะตั้งท่าแล้วก็ตีหมู่ไป คิดว่าได้ไหม
邪魔するでないぞ。
คิดว่าได้อยู่นะ มันต้องอย่างนี้สิ ดีนะมีการ์ดมาให้เรารวมอ่ะ มันช่างจี๊ดจ๊าดซะจริงๆ คือมันมีบาวเดอร์ลดเกรดให้เราอยู่แล้วอ่ะนะ ไม่ใช่บาวเดอร์ลดเกรด มันมีบาวเดอร์คอยลดเลือดให้เราอยู่แล้ว จากการที่เราแบบต่อให้เราเปิดหลังหรือเปิดก่อนก็ตาม ซึ่งมันดีตรงเนี้ย แล้วประเด็นคือพอ 3 ตัวเนี้ยมันยืนรวมกันอะเอาแค่นานาชิกับบาวเดอร์ก็ได้ มันจะมี status พื้นฐานรวมกันสามารถรวมกันได้สูงสุดเนี่ย 60% เลยนะบาวเดอร์ stack ครบก็ 30 นานาชิอยู่แล้วก็คือ 30% ใช่ไหม 30บวก30 เป็น 60 ยังไม่รวม buff ต่างๆจากลาฟทาเลีย ยังไม่รวมจากมิลิมเนี่ย โอ้โห เยอะนะ
邪魔するでないぞ。
เขาจัดเต็มใส่เราเลยวะ <laughs> เขาจัดเต็มใส่เราเลยวะ แต่ว่าลูกแก้วเรายังไม่ลดนะตอนเนี้ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราสามารถเล็งมิลิมได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะเล็งเลยแล้วกัน ตีเดียวแล้วก็ตีโม เท่านี้ก็จบปิดจ็อบ เรียบร้อย เกาไม่แตกว่ะ ทำไมเกาไม่แตกอะ เกาเหลือไว้ทำไมอะ
私の勝ちなのだ。
ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการทดลองทีมที่ทุกคนบอกว่ามันสามารถเคาน์เตอร์มิลิมได้ และเราเล่นในรอบนี้ในคลิปนี้ เฮ้ย มันก็เคาน์เตอร์มิลิมได้จริงๆว่ะ แต่ว่าเบลเดอร์ของทุกคนนั้นจะต้องมีอุปกรณ์ มีแฟชั่นพอสมควร ไม่เช่นนั้นคุณก็จะไม่สามารถใช้การเคาน์เตอร์ของเบลเดอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนอกจากนี้เบลเดอร์จะแรงจริงๆเลยจะต้องมีลาฟทาเลียด้วยเฉพาะทีมนี้นะ เพราะลาฟทาเลียมันจะเพิ่ม damage ที่สร้างของการเคาน์เตอร์ของการโจมตีเมื่อตั้งท่าอีก 40% แล้วก็จะเพิ่มเลือดให้กับทีมเราอีก 300% ของพลังป้องกันเนี่ยลาฟทาเลียเอาลงแค่ยืนเฉยๆเท่านั้นบาวเดอร์และมีริมจัดการเอง สรุปได้เลยว่าหลังจากเล่นเรายอมรับเลยว่าทีมนี้สามารถเคาน์เตอร์มิลิมได้จริงๆ สรุปได้ว่าคลิปนี้ไม่ใช่อย่าหาทำนะฮะทีมนี้คุ้มค่าแก่การจะเล่นจริงๆ แล้วก็เคาน์เตอร์ได้จริงๆ อีกฝั่งมิลิมตีไม่ดีมิลิมตายได้เองเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ